ไปคุณสุรกิจค่ะจากอุบลราชธานีสวัสดีค่ะคุณสุรกิจคะ
สวัสดีครับ
เอาที่ดินที่ดินโฉนดเหรอคะหรือว่าที่นาทั่วๆไปไปขายฝากเหรอคะเนี่ย
กินโฉนด
โฉนดอืม
ขายฝากเอ่อขายฝากไว้กี่ปีแล้วกี่ปีแล้วครับ
ครับ
คุณสุรกิจครับ
ครับครับครับ
อ้าวคุณฟังผมหรือเปล่าเนี่ย
ฟังฟังครับฟังอยู่ครับ
อ้าวถ้าฟังก็ต้องตอบตามที่ถามอย่างเงียบ
นะครับ สามสี่ปีแล้วครับ
คุณไปขาย
ฟังฟังครับ
คุณไปขายฝากเขาครบครบสัญญาหรือยัง
เขาเดี๋ยวนี้ที่มัน ขาดจำนองแล้วสามสี่ปี
อ๋อขาดแล้ว
อืม
ตกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณพูดได้ถูกคำพูดนะ
ครับ
คุณจำนองหรือคุณขายฝาก
อืม
จำนองขายฝากครับ
เอ้ยมันคนละเรื่อง
มันต้องสองอย่างแยกนะเออ
มันต้องเอาอย่างเดียวทำได้อย่างเดียว
สงสัยของ
ถ้าขาด ถ้าขาดแล้วนะก็เดี๋ยวคุณสุกิตฟังนะ
คือชื่อ
ถ้าขาดแล้วนั่นน่ะขายฝากแต่ถ้าจำนองอ่ะยังไม่จบ
อืม
คุณไปจดขายฝากที่สำนักงานที่ดินไหม คุณสุรกิจ
ครับครับครับ
อ่ะมีมีว่าว่าภาษาอีสานบ้านเจ้านี้
ค่ะ อันคุณพี่สุรกิจคะได้เปิดทีวีไว้บ่คะคือคือถ่ากันโดนแท้อ่ะปิดปิดค่ะปิดค่ะ
เปิดเปิดครับ
อืม
กติกาคือว่าต้องปิดทีวีก่อนเด้อเบิ่งโทรทัศน์ไปนำเว้านำกันมันบ่ได้ค่ะมันสวนกันเนาะ ปิดไป
เอารถปิดแล้วครับ
โอเคค่ะอ่ะโอเคค่ะพี่หนอม
อืม อ้าวคุณสุรกิจคุณไปจดจดทะเบียนขายฝากที่สำนักงานที่ดินอำเภออะไร
อำเภอตะการนะครับ
อำเภออะไรนะ
อำเภออำเภออย่างก่อนคะ
ชาติการอ่ะไม่ใช่อำเภออำเภออะไรนะ
อำเภอตะการจังหวัดอุบล
ตะการตระการพืชผลค่ะอำเภอตระการพืชผลใช่ค่ะ
ตการพืชผล ไปจดทะเบียนขายฝากไว้ที่อำเภอใช่ไหม
ครับคือปัญหาผมมีอย่างนี้นะฮะคือชื่อในโฉนดที่ดินนะ มันมีสองชื่อคนหนึ่งตายไปแล้วผมสงสัยว่ากรรมสัญญามันถูกต้องตามกฎหมายหรือเปล่าทำไมที่ดินจึงอนุญาตให้รับจำนองขายฝากได้
ครับ
ฮัลโหล
อืม
อืมมันแล้วแล้วไปทำ คนนั้นน่ะตายก่อนขายฝากหรือว่าตายทีหลังอ่ะ
ครับ ตายก่อนครับ
อืม
ตายก่อนขายฝากเหรอ
ครับ
จริงๆคุณไม่ควรตั้งคำถามนี้นะคุณคุณสุรกิจนะคุณคุณไม่ควรตั้งคำถามเพราะคุณไปขายเอง
อืม นั่นสิคะ
โอ้คนใช่
คุณเอาไปขายเอง
ใช่ไหมคะ
คือผม
ใช่พอพอหลุดปั๊บคุณกลับมาตั้งคำถามนี้
เออทำไมเขาอนุญาตให้ขายอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
เออก็ตัวเองเอาไปขายเอง
อ๋อ
อ่า
ทำนิติการสัญญาได้หรือเปล่าครับเพราะว่า พวกลูกพวกเต้าพวกอะไรเขามีการยินยอมเขาไม่ได้ยินยอมนะฮะ
เดี๋ยวสิผมถามว่าคุณไปทำที่อำเภอไหมจดที่อำเภอไหม
อืม
อำเภอที่ดินอำเภอเลยครับ
ถ้าจดที่ดินอำเภอก็ก็ทำได้แสดงว่าทำได้อะ
อืม
อ๋ออ๋อครับ
ถ้าจดที่ดินอำเภอใช่ครับเป็นไปไม่ได้ที่ที่ดินอำเภอจะจดโดยที่ทำไม่ได้
แสดงว่ามันถูกต้องแหละเขาถึง
ครับ
ใช
ทำให้ใช่ไหมเอ่อ
ถูกต้อง
ทำไมเขา
ถูกต้องครับฮะ
ผมคิดว่าจะมันมันมันไม่ชอบด้วยกฎหมายนะครับเพราะว่า ลูกหลานลูกเต้าก็ไม่ได้ยินยอมอะไรรับพวกมรดกยินยอมอะไรก็ไม่มีนะ
เดี๋ยว อันนี้ของคุณพี่สุรกิจเนี่ยก็คือเป็นคนที่เสียเปรียบหรืออะไรกับเรื่องนี้ไหมคะทำไมถึงได้มาถามเรื่องนี้
อืม อืมผมเอาอย่างนี้ได้ไหม
ครับผม
อืม
ผมผมขอดูสัญญาคุณหน่อยได้ไหมดูดูขอดูสัญญาคุณได้ไหม
จะ
อืม
โอ้โห ผมนี้มี
คุณส่งละสส่งไลน์มาได้ไหมสัญญาน่ะ
ก็คงจะเป็นวันวันหน้าแหละครับตอนนี้ผมผมยังไม่มีคนแต่คนอยู่
แต่ส่งแต่ส่งได้ใช่ไหมส่งได้ใช่ไหม
อืม
ใช่ครับ
อ่าถ้าส่งได้ส่งสัญญามาดูนิดเอาอย่างนี้คุณสุรกิจครับ เอ่อคุณสัญญาขายฝากหลุดไปแล้วที่นากี่ไร่อ่ะ
ที่ดิน ไร่สองงานครับ
ไร่สองงานเป็นที่บ้านหรือที่นา
อืม
ที่บ้านครับ
ที่บ้านไปขายฝากคุณเป็นคนขายเองเหรอ
ครับผม
แต่เอกสารโฉนดนั้นมีชื่ออยู่สองคน
มีชื่ออยู่สองคน
คนหนึ่งตายไปแล้ว
ครับ
ตายก่อนจะเอาไปขายฝาก
อ่าใช่ครับใช่
อืม
ตายก่อนขายฝากแล้วใครเป็นผู้จัดการมรดกเนี้ย
ก็เป็นสิทธิ์ของผมนะฮะแต่ผมอยากเรียนถามคุณถนอมว่าผมจะฟ้องร้องเขาได้ไหมมันเป็นโมฆะทำนองนั้นได้หรือเปล่าหรือจะจำนองเพียงครึ่งเดียว
<chuckles>
ผมผมก็แปลกใจอยู่เหมือนคุณนั่นแหละแต่ทำไมคุณไม่แปลกใจก่อนหน้าที่จะมันจะหลุดนะ
อืม อืม
ก็ก็ก็
พอหลุดปั๊บพอพอหลุดเป็นของเขาปั๊บคุณมาสงสัยคุณจะเอาคืนอีกครึ่งหนึ่งใช่ไหม
ครับ
เออทำไมก่อนหน้านั้นถึงไม่สงสัยอ่ะ
นั่นสิคะ
มัน
แล้วทำไมที่ดินถึงถึงให้ทำสัญญาขายฝากได้ทั้งที่มีสองชื่อแล้วคนหนึ่งนั้นตายไป
อืม
ครับครับ
แล้วใครเป็นผู้จัดการใครเป็นผู้จัดการมรดกที่ดินแปลงนี้ก่อนขายฝากอ่ะใคร คุณหรือเปล่า
ไม่ไม่มีผู้จัดการมรดกนะครับเพราะว่าผมเองก็เป็นเจ้าบ้านนะฮะก็มีชื่ออยู่ใน
เดี๋ยวเดี๋ยวที่ดินแปลงนี้เป็นชื่อของสุรกิจหนึ่งคนและชื่อใครอีกคนหนึ่ง
ภรรยาครับที่ตายไปแล้ว
อ๋อ
ภรรยาที่ตายไปแล้ว
ครับ
อ๋อภรรยามีชื่ออยู่ในโฉนดด้วยใช่ไหม
ครับผม
ก็สามีภรรยากัน
สามีภรรยา
อืม
อืมสามีเอาไปขายฝาก
คุณสุภกิจมีลูกกี่คนคะเนี่ย มีลูกไหมคะ มีลูกด้วยกันกับภรรยากี่คนคะ
สองคนครับ
สองคน
ทีมทีมงานต่ออาจารย์ณรงค์ได้ไหมตอนนี้ลองต่อดูสิเออเป็นเป็นประเด็นที่น่าคิดน่าขบคิด
อืม เนาะ ใช่ใช่
แต่ว่าถ้ามันทำไม่ได้ที่ดินเขาไม่จดให้หรอก เพราะการจดทะเบียนขายฝากมันต้องทำที่สำนักงานที่ดิน
อืม เขาต้องถามก่อน
ใช่ครับ
มีใครค้านไหมอะไรยังไง
ใช่ครับมันต้องจดที่สำนักงานที่ดิน
อืม
แต่ผมได้ยิน
แล้วคุณพี่อะ
คุณเองก็
คุณถนอมอธิบายชี้แจงว่าก่อนที่จะนองจำนำที่ดิน จะต้องไปติดต่อทางอัยการมีหนังสือรับรองจากอัยการมีผู้รับมรดกเรียบร้อยถึงจะ ไปจำนองได้ผมถึงได้ฉุกคิดและมาเรียนถามท่านนะ
เออ
<chuckles>
นี่มันเป็นทรัพย์มรดกไงมันมันมัน
อืม
ครับ
มรดกของแล้วคุณมีลูกด้วยกันไหม
มีสองคนค่ะพี่หนอมมีสองคน
นี่สิครับ
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นพอเมียตายเนี่ยที่ดินที่ดินของเมียเนี่ย ตกได้แก่คุณส่วนหนึ่งแล้วก็ ครึ่งเอ่อตกได้แก่คุณส่วนหนึ่งตกได้แก่ลูกด้วย
ครับ
แล้วพ่อดันเอาไปขายฝาก
อ่าอ่า
แล้วหลุด
อืม
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอความรู้จากอาจารย์ณรงค์ก่อนนะ
ครับ
ใช่ค่ะ
นะคุณคุณรอนิดหนึ่งแล้วกันนะเดี๋ยวอาจารย์สะดวกหรือเปล่านะ
อืม ค่ะแล้ว
และแต่ถ้ายังไงเนี่ยถ้ายังไงคุณสุรกิจไปพบอัยการเขาหน่อยก็ได้
ค่ะ
แล้วถ้าคุณจะแล้วบ้านตอนนี้คุณยังอยู่ในบ้านหลังนั้นไหม
โอ้เหรอ ไม่ครับไม่ครับ
ออกมาแล้วเหรอ
ออกมาแล้วครับ
เอ่อขายฝากหลุดไปเมื่อไหร่ครับ
โอ้สองสามปีแล้วครับ
สองสามปีทีนี้คุณจะซื้อคืนไหมครับ
ผมอยากจะซื้อเหมือนกันนะครับ
อยากจะซื้อคืนคุณอายุเท่าไหร่ครับคุณสุรกิจ
โอ้เยอะแล้วครับเจ็ดสิบห้าปีแล้วครับเจ็ดสิบ
อ่าไม่เป็นไรก็ใช้ลูกได้
อืม ค่ะ
ใช้ลูกได้ที่จะซื้อคืนขอกู้จากกองทุน หมุนเวียนเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรและผู้ยากจน
อืม ค่ะ
ใช้สิทธิ์กับกองทุนนี้มาซื้อคืนตรงนี้ได้แต่ว่าเขามีข้อแม้ว่าเขาต้องขายคืนนะ
ใช่ ต้องคุยกับเขาก่อนว่าเขาจะขายคืนไหม
ถ้าเขาขายคืนนี่ซื้อคืนได้ถ้าไม่มีตังก็ไปใช้สิทธิ์กองทุนได้
ค่ะ
เอาไหมอย่างเงี้ย
เอาครับเอาอยู่ที่ไหนกองทุน
อ่า เบื้องต้นเนี่ยให้ไปติดต่อที่อัยการ
อุบล
เดี๋ยวนะหลุยครับ
อยู่ที่อุบล
หลุยช่วยไปเอาแฟ้มบนโต๊ะตรงคุณกสินนั่งเนี่ยมีเอกสารอยู่สามปึกสองปึกอะนะเป็นบัญชีรายชื่อเบอร์โทรศัพท์ของอัยการทั้งหมดทั่วประเทศมา
ค่ะ อืม
นะครับพอมานั่งแล้วลืมยกมา
ค่ะ
อ่าให้ไปพบอัยการคุ้มครองสิทธิ์คุณอยู่ชา
อยู่ตระการพืชผลค่ะ
อยู่ตราการพืชผลเนี่ยน่าจะมาขึ้นศาลที่เดชอุดมมั้ง
เอ่อ
มันอยู่ฝั่งเดียวกันไหม
ตะการกับ
ตราการกับเดชอุดม
ระหว่างระหว่างไปเดทกับเขามาเมืองอันไหนไกลก็กันคะ
ไปเมืองใกล้กว่าครับไปอุบล
เขา เข้าเข้าเข้าเมืองใกล้กว่าค่ะพี่หนอมใช่ใช่
อ่าถ้างั้นก็มาพบอัยการคุ้มครองสิทธิ์ที่จังหวัดอุบลราชธานีนะ
ค่ะ
โอเคนะ
ครับครับ
จังหวัดอุบลราชธานีสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
น่าจะอยู่ศาลากลางนะ
ครับผมครับผม
อืม
ครับผมเออ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อีกอย่างหนึงนะครับ